อ้าว
จ้า
เออก็ดีนะก็ดีนะ
ไปเดี๋ยวรุ่นบ้านเปิดตัวให้ป่ะ
เออนั่งตรงนี้
อ้าวมาแล้วจ้า
ไลฟ์แล้วเหรอ
วันนี้นะจ๊ะเปิดตัวแขกรับเชิญในทริปนะคะ
ไหนยังไม่เห็นมีคนมาเลยอ่ะ
อ้าวเพชร ยังไม่มีคนมาหรอคะ
รอคนมาแป๊บหนึ่งไหม
ได้
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ปูซาน นะทุกคนยังไม่ค่อยตื่นนะฮะ
ทุกคนเพิ่งตื่นนะคะ
ไหนเริ่มมีคนมายังโอเคอ่ะเริ่มมีคนมาแล้ววันนี้เราจะเปิดตัว <coughs> แขกรับเชิญ
คนแรก
คนแรกของเรา
นี่เดี๋ยว
ฮะ
อุบไว้อุบไว้
ฮะ
อะไรงงอะไรนะพูดไป
เงียบๆอยู่เงียบอยู่เงียบอยู่เงียบเงียบ
อยู่เงียบเหรอ
เออนั่งเงียบๆไหม
นั่งเงียบๆลองไลฟ์แบบเงียบๆดู
อ่ะมานั่งสี่คนสี่คน
ลองไลฟ์กันเงียบๆอย่างเงี้ยเหรอเอาลองดู
ต้องท่าดีนะ
ลองฟังคนอื่นเขา เงียบ
อะไรเงียบ
ลองพอไหม ลองพูดไหม อ่ะ
เฮ้ย
ไม่อยู่ในเนี่ย เรามาดูกันฮะ
ที่เราไม่พูดเพราะว่าแขกรับเชิญของเรากำลังทำกิจอยู่
ติดอยู่
รู้เลยว่าใครเป็นแขกรับเชิญของเรา
เบิกตัวแขกรับเชิญ
และนี่คือแขกรับเชิญค่ะ
อ้าว มีคน อ้าว อ้าว แบงค์กำลังอืออยู่ครับ
แบงคี้
ออกมา
ออกมาแล้วแขกรับเชิญประจำเทปผู้สายค่ะ
มาแล้ว ตอนนี้นะฮะ
สวัสดีครับ
เช็ดตูดหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วฮะเมื่อกี้
กี่ยกครับเมื่อกี้นี้
เช็ดตูดหรืออะไรนะอะไรตูดนะฮะ
เช็ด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 
เช็ดตูดฮะ
บอกความรู้สึกหน่อยค่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับแก๊ง พี่ๆไดริตุซี่ครับ แล้วก็พี่ไอซ์ ครับ
นะคะ
นะฮะ
เช้าอยู่
ความรู้สึก
นอนต่อไหม
ความรู้สึกเช้านี้ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยอยู่ในแบบ mood ที่ดีเท่าไหร่
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
โดนรับน้อง
แต่เราจะไม่บอกว่ารับน้องด้วยวิธีไหนนะฮะ แต่ว่ารับรองว่า ทุกคนจะเซอร์ไพรส์ช็อกกับมันแน่
ช็อกจริงฮะ
รอดูนะจ๊ะ
ๆแบงค์จิตหลุดไปประมาณ 5 นาทีนะฮะ
รอดูนะจ๊ะ
หลังจากการโดนรับน้อง
จ้ะไม่บอกว่ารับน้องอะไรจ้ะรอดูจ้ะ
เบเกอรี่ตุซี่อัทรทัวนัวเกาหลี
เมจี้เหรอ
รอดูจ้ะ
ใครคือไอ้เบงวะ
เบง
เบงโล
เบงเบง
โอ้ งั้นที่ไทยตอนนี้ก็เช้ามากเลยเนาะใช่ไหม
2 ชั่วโมงก่อนหน้าเนี้ย
เช้ากว่าเราไปอีก2
7 โมงเช้า8 โมงเช้า
โอ้วันนี้วันอะไรวันนี้วันอาทิตย์ด้วย
วันอาทิตย์วัน
วันอาทิตย์
ทุกคนตื่นเช้ามากนะฮะ ถ้าเกิดตื่นมาดูเราตอนนี้
คิดถึง เลย
กล้องชัดมาก
ชัดสุด
แพนด้าแดง
เต๋ออันยอง
อันยอง
น่ารักมากมาย เขายังไม่ตื่นกันอ่ะตอนเนี้ย เออไปแยกย้ายนอนแยกย้ายนอน
ตอนนี้ มีเวลาพัก
เปิดตัวแขกรับเชิญ
ไปนอนต่อ
นอนต่อนอนต่อแยกย้ายนอน
ไปนอนต่อ